ก็ชาวนาวันหยุดนะครับ อยากจะสอบถามพวกพี่ๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ โรคแล้วก็แมลงในแปลงนาครับ มีรบกวนบ้างไหมครับสำหรับแปลงนา
ครับ
สำหรับแป้งนี่
แล้วสำหรับแปลงนานี่บ่ได้พ่นยาอย่างสักอย่างเลยครับนั่น
แมลง
ผู้แมลงอย่างกับบ่ใครมารบกวนเนาะ
แทบบ่เห็นเลยเนาะ
เพราะว่ามัน เพราะว่าเขาปล่อยน้ำมันแห้ง
แห้งร้อน
แกงมัน
เรือแกงมันแล้วก็ แมลงกับบ่รบกวน
พออากาศมันร้อนมันบ่มีน้ำแมงบ่อยู่เลยครับ
ก็ มีน้ำ แมงมาอยู่
บ่มีบ่ได้พ่นยาเลยนะครับ
คือว่าอย่างเงี้ยปกติเงี้ยอย่างนี้อย่างเขาอย่างเขาเนี่ย
อันนี้บ่ได้พ่นยาเลย แก้ไขได้ในตัวมันธรรมชาติเลยเนาะ
บ่ได้ ธรรมชาติ
เขาบ่ได้ฆ่าแมลงเลยครับ
แม่นบ่ได้ฆ่าแมลงบ่ได้พ่นยาฆ่าแมลงครับ
ยศเดียวบ่ได้พ่นเลยนะครับ น้านี่บ่ได้พ่นเลยครับ
นี่มันได้พ่นเลย
ดูตัวอย่างนี่นะพอบอกเขา
แล้วก็ดูได้เลยครับว่าบ่มีโรคแมลงอย่างไรครับ
มีลูกแมลงเลย
ดูได้เลยกล้องซูมดูได้เลยครับดูตรงไหนก็ได้ครับว่าบ่มีโรคแมลงเลยครับ
มีลูกแมลงเลย
ต้นข้าวสมบูรณ์ ว่าบ่มีโรคแมลงสักตัวแล้วครับแมลงอะไรอย่างก็ตามบ่มีเลยครับ
มีเลย
ไม่ได้พ่นยาฆ่าแมลงไม่ได้ใจสารเคมีอย่างที่ยัง
บ่ได้ใจครับ
ได้ใจเลย
พอดีมัน เอาตามแนวที่เป็นนี่มาแล้วกันเขาก็มาศึกษาดูแล้วเขาก็มาทำมันก็พอดีก็ได้ผล
พอดีมันได้ผลเนาะ
80% แล้วบัดเดี๋ยวนี้
เราใจรถคูโบต้าปลูกเนาะ
ที่ว่าเขา เพราะว่าเขาก็ได้ใจตัวนี้มาก็
ในรถ
ยังใจได้
การทำนาปังเมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกเคยได้มาปลูกว่าดีเขาซื้อรถปลูกของคูโบต้ามาปลูกไง ก็เลยเห็นว่าอู้มันจะธรรมดานะครับ ดูแปลงข้างๆได้นะครับว่าระหว่าง
วานกระปุก
ของ วานกับปลูกบ่เหมือนกันนะครับ
ที่ปลูก กระบาลปลูก
วานนี่ยาสปะนะครับเนาะ
ปุ๋ยกระเปือง
ปลูก ของผมบ่เคยเลยนะครับเนี่ยแปลงผมบ่เคยเลย
เค ยได้ผลยาสารเคมีฆ่าแมลงนี่มันเคยเลย
บ่เคยได้ บ่ได้แตะครับบ่ได้แตะในนาผมเลยครับ ว่าบ่แตะแตะกับปุ๋ยครับปุ๋ยก็ประหยัดไปกึ่งต่อกึ่งเลยครับ
นี่ก็ปุ๋ย ใจน้อยๆเนาะ
ครับ
ใจ
อย่างน้าเขา 10 ไร่ครับเดี๋ยวนี้เขาก็เสี่ยงห้ากระสอบ
ไม่ใช่ปุ๋ยอยู่แต่
ประมาณ
ธนวันไปซิปแล้วนะครับ
น้าวันเก็บ10กระสอบแล้วเนี่ย เดี๋ยวเขาประหยัดต้นทุนได้เยอะ
แตกต่างกัน กูปีเขาเคย
แล้วสรุปแล้วว่าจะได้เยี่ยม
เยี่ยม
<laughs> จบ
เยี่ยม